บทสาธยายธรรม เรื่อง กุลฆรณีสูตร เมื่อพระอรหันต์ผู้มีจิตมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อคำครหา ที่มาพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สขาทวรรควนสังยุต เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องไม่หวั่นไหว ต่อคำติฉินนินทาทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจผิด อันเกิดจากการมองเพียงเปลือกนอกของรุกขเทวดา และความมั่นคงในธรรมของพระอรหันต์ผู้ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ พระสูตรนี้มีชื่อว่า กุลฆรณีสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่ากุลฆรณี แปลว่า แม่บ้าน หรือนางคฤหปตานี เมื่อรวมกันแล้ว กุลฆรณีสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องแม่บ้านที่รุกขเทวดาจำแลงกายมา หัวใจของพระสูตรนี้คือการประกาศถึงปฏิปทาของนักพรตผู้แท้จริง ว่าคือต้องอดทนต่อคำพูดที่เป็นปฏิปักษ์ทั้งหลาย ไม่พึงเป็นผู้เก้อเขิน เพราะคำพูดเหล่านั้น และไม่พึงเศร้าหมอง เพราะคำคารหาของผู้อื่น เพราะผู้ที่หวั่นไหวต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ได้โดยง่ายนั้น ย่อมเป็นผู้มีจิตเบา และพรตของเขาย่อมไม่สำเร็จสมบูรณ์ เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศล ในสมัยนั้นมีภิกษุรูปหนึ่งได้เข้าไปคลุกคลีกับสกุลอุปถากแห่งหนึ่งมากเกินไป พระอรรถกถาจารย์ได้เล่าเบื้องหลังว่า ภิกษุรูปนี้เป็นพระอรหันตขีณาสพ ท่านได้รับการอุปถากจากสกุลนี้จนกระทั่งได้บรรลุอรหัตผล ด้วยความกตัญญูท่านจึงได้พักอาศัยอยู่ที่นั่นต่อไป เพื่ออนุเคราะห์แก่สกุลนั้น รุกขเทวดาผู้สถิตอยู่ในป่านั้น ด้วยความปรารถนาดี แต่ไม่ทราบถึงความเป็นพระอรหันต์ของท่าน จึงได้ดำริว่า ภิกษุรูปนี้คลุกคลีกับสกุลนี้มากเกินไป อาจจะทำให้สกุลนี้มัวหมองได้ เราจะไปเตือนสติท่านเถิด ว่าแล้ว รุกขเทวดาก็ได้จำแลงกายเป็นนางคฤหปตานี หรือกุลครณีเจ้าของบ้านนั้น แล้วเข้าไปกล่าวคาถาขึ้นว่า ที่ริมฝั่งแม่น้ำ ในโรงพัก ในสภา และตามท้องถนน ผู้คนพากันมาประชุมพูดคุยกันถึงเรื่องของข้าพเจ้ากับท่าน ว่ามีอะไรที่แตกต่างกัน คือมีความสัมพันธ์กันฉันชู้สาว คำกล่าวของเทวดานี้เป็นการพยายามจะสร้างความเก้อเขินและความอับอายให้เกิดขึ้นแก่พระเถระ แต่พระเถระผู้เป็นพระอรหันต์นั้น หาได้หวั่นไหวไม่ ท่านได้กล่าวคาถาต่อไปว่า นักพรตจำต้องอดทนต่อคำพูดที่เป็นปฏิปักษ์อันมีอยู่มากมาย ไม่ควรจะเป็นผู้เก้อเขินด้วยเหตุนั้น เพราะท่านหาได้เศร้าหมองด้วยเหตุนั้นไม่ ส่วนผู้ใดที่หวาดสะดุ้งต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ดุจเนื้อทรายในป่าที่หวาดสะดุ้งต่อเสียงลม บัณฑิตกล่าวผู้นั้นว่าเป็นผู้มีจิตเบา พรตของเขาย่อมไม่สำเร็จสมบูรณ์ ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีจิตใจที่มั่นคง ดุจขุนเขาที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงลม ขอให้เราจงอย่าได้หวาดหวั่นหรือท้อแท้ไปกับคำติฉินนินทาของผู้อื่น แต่จงตั้งมั่นอยู่บนความจริงและคุณธรรมของตนเอง และจงมีความอดทนอดกลั้นต่อโลกธรรมทั้งปวง เมื่อเราสามารถฝึกฝนจิตใจของเราให้มีความมั่นคงเช่นนี้ได้แล้ว เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตไปบนหนทางแห่งความดี ได้อย่างสง่างามและเป็นสุข โดยไม่ต้องเดือดร้อนใจไปกับคำพูดของใคร เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้